3 กุนซือชาวญี่ปุ่นกับบทบาทใหม่ที่ต้องแบกความหวัง แฟนบอลไทยทั้งชาติที่ต้องการเห็นความสำเร็จของฟุตบอลไทยให้มากกว่าในอดีตที่ผ่านมา ใช่ครับผมกำลังพูดถึงมาทาซาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทาคายุกิ นิชิกายะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยU23 และฟูโตชิ อิเคดะ แม่ทัพคนใหม่ของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ 3 คน 3 ภารกิจแต่มีโจทย์เดียวกัน นั่นก็คือทำให้ฟุตบอลทีมชาติไทยดีกว่าเดิม ทั้งในระดับอาเซียน เอเชีย และในสายตาของแฟนบอลไทยทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยอย่างที่คิดครับ การเข้ามาคุมทีมชาติไทยในช่วงเวลานี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของแท็กติก ไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดตัว แต่เป็นการเข้ามาต่อยอดโครงสร้าง สานต่อความหวังจากรุ่นสู่รุ่น และที่สำคัญที่สุดต้องแบกรับความคาดหวังของเหล่าบรรดาแฟนบอลทั้งประเทศ แบบไม่ให้ตกหล่นแม้แต่นิดเดียวครับ วันนี้นิรันดร์บอลไทยจะพาไปเจาะลึกว่าแต่ละคนต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ใครคือความหวังในแต่ละระดับของฟุตบอลไทย และเขาจะไปถึงเป้าหมายที่แฟนบอลไทยฝันไว้ได้หรือไม่ครับ ก่อนที่ชมคลิปครับหากทุกท่านชอบคอนเทนต์สไตล์ช่องนิรันดร์บอลไทย ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลไทย จากช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับ คือคลิปก่อนครับที่ผ่านมาครับมีแฟนบอลไทยมาคอมเมนต์ในช่องผม เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาคลิป เรื่องการแยกลีกของไทยลีกของเราครับ เขาบอกว่าควรหาข้อมูลข่าวให้มากกว่านี้ครับ คอมเมนต์แบบนี้ ผมรู้เลยว่าเขาคนนั้นไม่ได้ดูและเข้าใจคลิปผมจนจบ และไม่ได้เปิดใจรับสิ่งที่ผมต้องการสื่อสารออกไป สรุปสิ่งที่ผมต้องการสื่อออกไปในเรื่องการแยกลีกนั้น ผมไม่ได้ว่าผมไม่เห็นด้วย แต่แค่ขอให้มีแผนงานการบริหารจัดการที่ชัดเจน และการรองรับต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเท่านั้นครับ ก็หวังว่าท่านคนนั้นคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมต้องการพูดออกไปให้มากกว่านี้นะครับ เรามาสู่เนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ การเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยของ 3 กุนซือชาวญี่ปุ่นได้แก่มาทาซาดะ อิชิอิ ทาคายุกิ นิชิกายะ และฟูโตชิ อิเคดะ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญในวงการฟุตบอลไทย โดยทั้ง 3 มีภารกิจในการยกระดับและพัฒนาทีมชาติไทยในแต่ละระดับครับ แม้จะมีความท้าทายและอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาก็มีเป้าหมายชัดเจนในการพัฒนาฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้าในแบบฉบับ Japan Way ที่แฟนบอลไทยหลายคนอยากเห็นฟุตบอลไทยทุกชุดให้เดินตามทางของศาสตร์ฟุตบอลประเทศญี่ปุ่นให้ได้ หลังจากฟุตบอลญี่ปุ่นทั้งทีมชาติและสโมสรเขาประสบความสำเร็จในเรื่องฟุตบอลได้ทั้งในและนอกสนามกันครับ แต่กว่าฟุตบอลญี่ปุ่นจะมาถึงจุดนี้ได้เขาก็ลองผิดลองถูกมาอย่างมากมาย ด้วยอดีตก่อนหน้าฟุตบอลญี่ปุ่นก็ยังถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร สมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นหรือ JFA ครับจึงระดมสมองสรรหาวิธีการต่างๆในการยกระดับฟุตบอลภายในประเทศญี่ปุ่นว่าจะบริหารจัดการอย่างไร และก็มาตกผลึกด้วยระบบแนวคิดการบริหารจัดการด้วยระบบ Japan Way นั่นแหละครับคือรูปแบบการพัฒนาฟุตบอลของญี่ปุ่นที่เน้น ระบบระยะยาว การมีส่วนร่วมของชุมชน และการวางรากฐานที่มั่นคงตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงระดับลีกอาชีพครับ การวางแผนระยะยาวอย่างเป็นระบบครับ หลังจากที่ผลงานไม่ดีในทศวรรษ 1970 ถึง 80 JFA ได้กำหนดเป้าหมายระยะยาวเช่นการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกภายในปี 2050 และการวางแผนการพัฒนาทีมชาติอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการประสบความสำเร็จในฟุตบอลโอลิมปิกเกมครับ ก่อนที่จะก้าวสู่ระดับโลกต่อไปครับ อย่างที่บอกข้างต้นว่าฟุตบอลญี่ปุ่นกว่าจะประสบความสำเร็จ มันต้องใช้ความตั้งใจจริง และอดทนอย่างสูง แต่ถ้ากลับมามองวงการฟุตบอลไทยเรายังทำไม่ได้เศษเสี้ยวของฟุตบอลญี่ปุ่นเลยสักนิด แม้ในอดีตเราจะมีการจัดทำตำราฟุตบอลไทย หรือเรียกกันง่ายๆ คือระบบ Thailand Way แต่บอลไทยก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจคิดกันไว้ และออกทะเลไปเรื่อยๆ มั่วกันไปหมด ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยณขณะนั้นคือช่วงสุญญากาศนายกคนเก่าปล่อยจอย หลังฉากมั่นณขณะนั้นได้มีการเริ่มเจรจาพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับกุนซือชาวญี่ปุ่นที่ช่วงนั้น เขาเข้ามาสร้างกระแสและปรากฏการณ์ การเข้ามาทำทีมสโมสรฟุตบอลไทย ด้วยสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบภาษาบ้านๆคือ การเล่นฟุตบอลแบบฉบับของฟุตบอลญี่ปุ่น ด้วยการใช้ระบบ เข้าสู้กับความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะในฟุตบอลไทยลีกณขณะนั้น เขาคนนั้นคือโค้ชมาทาสดะอิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่คนปัจจุบันนั่นเอง หลังจากประสบความสำเร็จกับสโมสรไทย เขาก็ได้ถูกทาบทามเข้าสู่ระบบฟุตบอลทีมชาติไทยตั้งแต่นั้นมา แต่ก่อนเข้ามารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยถึงปัจจุบันก็มีดราม่าก่อนรับตำแหน่งอย่างที่ทุกท่านหลายคนคงทราบกันอยู่แล้วครับ มาทาสดะอิชิอิเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อเดือนธันวาคม 2566 โดยมีประสบการณ์คุมทีมไทยลีกกับสโมสรสมุทรปราการซิตี้และสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคว้าแชมป์ไทยลีก FA คัพลีกคัพ 2 ฤดูกาลติดต่อกันได้สำเร็จ นั่นคือผลงานในอดีตครับ แต่ณปัจจุบันหลังจากที่เขาเข้ามารับหน้าที่กุนซือแม่ทัพใหญ่ของทัพช้างศึก จากวันนั้นถึงวันนี้ครับอิชิก็เจอปัญหามากมายของบอลไทยที่มันซ้ำๆซากๆที่ทุกอย่างต้องออกมาให้ดีที่สุด แต่เบื้องหลังการบริหารจัดการ มันเต็มไปด้วยปัญหามากมายแฟนบอลไทยมีความอดทนน้อยกว่าแฟนบอลญี่ปุ่น สโมสรมีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลลีกภายในประเทศที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา มันคือความท้าทายของอิชิอิที่ต้องการเข้ามาคอยแก้ไขปัญหาบอลไทย การปรับปรุงโครงสร้างทีมชาติไทยให้มีความแข็งแกร่งและความสามารถ ในการแข่งขันในระดับเอเชียให้ได้ครับ การพัฒนานักเตะใหม่ๆและสร้างทีมที่มีความสมดุลระหว่างประสบการณ์และพลังหนุ่ม นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันออกมาดีที่สุด วันเวลาผ่านมาเริ่มมีเสียงแตกจากผลงานฟุตบอลไทยที่ต้องแก้ปัญหาเป็นรายรายการไป และก็ไม่มีการที่จะคิดและวางแผนงานกันระยะยาวเลยแม้แต่สักนิดเดียว ในเรื่องของการขอตัวนักเตะที่ต้องการก็มีสารพัดปัญหาข้ออ้าง ได้นักเตะไม่เต็มทีม เวลาผลงานออกมาไม่ดี ก็จ้องแต่จะปลดโค้ชลูกเดียว เหมือนเด็กน้อยถูกขัดใจ แต่ถึงอย่างไรด้วยคำว่าคนญี่ปุ่น อิชิเขาต้องผ่านมันไปให้ได้ และไม่ยอมพ่ายแพ้ง่ายๆอย่างแน่นอน และก็อยากเห็นอิชิทำงานครบสัญญาที่ทำไว้กับทางสมาคม และพาทัพช้างศึกผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียคัพไปให้ได้ ไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรอิชิต้องได้ไปต่อ การเปลี่ยนแปลงโค้ชบ่อยๆ มากเกินไป ฟุตบอลไทยอาจเสียเวลาในการตั้งข่ายเริ่มต้นใหม่คนต่อมาครับคือนิชิกายะครับอดีตกุนซือทีมชาติสิงคโปร์ครับทาคายุกิ นิชิกายะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย U23 ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2567 โดยมีเป้าหมายพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกม 2025 และเตรียมทีมสำหรับเอเชียนคัพ U23 ในปีหน้า การเข้ามารับตำแหน่งกุนซือ U23 เพื่อส่งไม้ต่อสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยระบบการทำงานที่คล้ายกันทำไมผมถึงบอกว่าคล้ายกันทำไมไม่บอกว่าเหมือนกันอาจเป็นเพราะการทำงานของนิชิกายะเท่าที่เห็นวิธีการเล่นมันต่างของอิชิอิ อิชิจะเป็นบอล transition ครับตั้งรับสวนกลับเวลาเจอทีมใหญ่บอลของอิชิจะทำผลงานได้ดี แต่หากมาเจอทีมเล็กๆบอลอิชิจะทำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับแต่บอลของนิชิกายะครับดูเหมือนจะเป็นบอลที่ดูมีอนาคตกว่า ด้วยการเล่นที่เน้นให้นักเตะบีบพื้นที่เร็วหรือการ pressing มันเลยดูเหมือนว่าบอลของสองกุนซือนี้จะไปคนละทางอยู่หน่อยๆครับในการแข่งขันโดฮาคัพ 2025 ทีมชาติไทย U23 แพ้ทั้ง 3 นัด และเกมอุ่นเครื่องล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับฮ่องกงไป 3-2 ครับครึ่งแรกโดนไป 3 ลูกครับทั้งๆที่ต้นเกมมีโอกาส แต่ก็ทำไม่ได้เองครับครึ่งหลังก็มีการแก้เกมเริ่มทยอยเปลี่ยนตัวนักเตะลงมาเรื่อยๆครับ ด้วยเกมอุ่นเครื่องครับสามารถเปลี่ยนตัวแบบไม่จำกัดครับก็เห็นการแก้เกมและตัวผู้เล่น ปัญหาของทีมชาติไทย U23 ครับคือการเล่นร่วมกันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่การจบสกอร์ที่ยังใช้โอกาสเปลืองสิ่งที่ควรทำหลังจากนี้คือการเพิ่มความแข็งแกร่งความแน่นอนและความมุ่งมั่นใส่ใจของนักเตะทุกคนให้ได้มากที่สุดความเข้าใจเกมของนักเตะที่ยังดูน้องๆยังไม่ค่อยมีเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่ในหัวสมองหากต้องการความสำเร็จฟุตบอลไทยก็ต้องเล่นกันเป็นทีมให้ได้การเล่นร่วมกันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับการพัฒนานักเตะเยาวชนให้มีศักยภาพในการก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่คือหน้าที่ของกุนซืออย่างอิชิกายะต่อไปครับคนต่อมาครับอย่างฟุโตชิ อิเคดะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเป็นอีกหนึ่งกุนซือชาวญี่ปุ่นที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาที่เคยเป็นอดีตกุนซือฟุตบอลหญิงชุดใหญ่ ของประเทศญี่ปุ่นในปี 2021 ถึง 2024 ครับและรางวัลการันตีฝีมือมามากมายครับแล้วก็มีทีมงานสตาฟชาวญี่ปุ่นอีก 2 คนอย่างโยชิอากินากาอิครับและยูอิโกะโคโนะครับที่ต่างมีประสบการณ์การทำบอลหญิงมาอย่างมากมายเช่นเดียวกันครับฟุโตชิอิเคดะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาครับโดยมีเป้าหมายในการพาทีม เข้าไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลกอีกครั้งในปี 2027 ครับที่ประเทศบราซิลครับผลงานกับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดครับทีมชาติไทยก็ชนะเนปาลไป2-0ครับอิเคดะครับก็ถือว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมที่สามารถเก็บคลีนชีทได้ครับก็ถือว่าโค้ชอิเคดะได้พาทีมชบาแก้วของไทยทำผลงานได้ดีเหมือนกันสิ่งที่ถือเป็นความท้าทายคือการพัฒนาศักยภาพของนักเตะหญิงไทยให้สามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้ครับการสร้างทีมที่มีความแข็งแกร่งและสามารถผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกได้อีกครั้งแต่ทีมฟุตบอลหญิงไทยก็ยังขาดการสนับสนุนไม่ได้มากเท่าที่ควรจะเป็นถึงแม้ปัจจุบันเราจะมีลีกฟุตบอลหญิงเพื่อเป็นเวทีในการสรรหานักเตะเข้าสู่ทัพชบาแก้วได้มากขึ้นก็ตามครับการเข้ามารับตำแหน่งทั้ง3กุนซือชาวญี่ปุ่นถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาฟุตบอลไทยร่วมกัน ให้ไปในทิศทางเดียวกันให้ได้มากที่สุดเพื่อง่ายต่อการส่งต่อเพื่อต่อยอดให้ได้ดีที่สุดแม้จะมีความท้าทายและอุปสรรคมากมายแต่ด้วยประสบการณ์และความมุ่งมั่นของพวกเขาแฟนบอลไทยยังคงคาดหวังฟุตบอลไทยจะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติในอนาคตอันใกล้ให้ได้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับหากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์สไตล์ช่องนิรันดร์บอลไทยก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรมาฝากติดตามกันได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย